ในเวอร์ชันของเรามันจะไปสุดที่ตรงไหนเพราะว่าเวอร์ชันนู้นเขาก็สุดเหมือนกัน
เวอร์ชันเขาก็สุดเหมือนกันของเราสุดตรงไหน
ผมว่า มันสุดตรงที่หนึ่งคืออะไรที่เราดูเวอร์ชัน original เรารู้สึกว่ามันดีมาก ในเชิงโครงสร้างในเวอร์ชันของเราเราเก็บไว้ทั้งหมด แล้วเราก็ขยี้มันเข้าไปอีกเติมมันเข้าไปอีก แล้วหมายถึงว่าทั้งหมดเนี้ยมันถูกปรับมาเป็นบริบทของความเป็นไทยมากขึ้นแล้วกันผมว่าเราน่าจะมีอะไรที่มันแบบ
ความเป็นไทย
ตลกเพราะเราเข้าใจกับบริบทของเรามากขึ้น แล้วก็อะไรที่เราเห็นว่า มันไปเท่านี้แล้ว ซึ่งมันสุดยอดมากแล้วนะ พี่หมูพี่โต้งเขาก็จัดให้เราแบบไปข้างหน้าอีก
ใช่
แล้วก็มีพีพีครับก็เลยสุด
การเล่น
เออ
การเล่นเป็นผีเป็นไงบ้างพี่พี
ช็อต
ก็ยากนะครับยากเพราะว่าอย่างในเรื่องเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าเวลาถ่ายใช่ไหมครับ คือเราห้ามโดนตัวใครเลย คือพี่ว่าสิ่งเนี้ยมันก็ยากเหมือนกันกับการที่แบบเหมือนปกติเราก็จะแบบโดนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่โดนตัวหนูหรอกพี่
โอ้โห เออ
อ่ะ
อ่ะ
จบเลยเหรอ
อ่ะจบเลย
จบเลย
ไม่ก็อย่างนั้นแหละครับก็คือยากแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็มีความท้าทายหลายๆอย่างด้วยแล้วก็เป็นผีเนี่ยมันก็ เป็นแบบจะมีปมในใจอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงปมอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเหนื่อยหรอ
แต่การทำงานเรื่องนี้คือเหนื่อยมากเลยนะจริง
เหนื่อยครับเรื่องนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันครับแล้วก็แต่ว่าก็มีความสุขนะครับหมายความว่าบรรยากาศในกองต่างๆแล้วก็การทำงานกับพี่หมูพี่โต้งเนี่ยพี่รู้สึกว่าแบบเหมือนทำงานแล้วเราแบบ enjoy ไปด้วยแล้วก็สนุกไปด้วย
แต่เหนื่อยถึงขั้นต้องกอดกันในกองเลยเหรอ แก
เขากอดหนู
เขาต้องการกำลังใจ
มันยังไง
โอ
ไง
้
ให้กำลังใจกันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเหนื่อยแค่ไหนเชียว
ก็เขาเป็นพวกแบบงอแง
โอ
เราก็ต้องแบบค้อยแบบสู้ๆนะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แค่นี้เหรอแม่ปุ๊บอกว่า
มันอันนี้
มันเยอะกว่านี้นะ
รู้ได้ยังไงพี่รู้ได้ยังไงเนี่ย
แม่ปุ๊บอก
อ๋อ
ที่แม่บอกไง้
โอ
ไม่ได้บอกหรอกนี่
ซึ่งโดยปกติเขางอแงบ่อยเหรอคะ
ครับ ผมว่าเขาเครียดมากกว่าไม่ใช่ใช้ว่าแงจะไม่ถูกแต่ว่าพอผมว่าเวลาทำงานแสดงมันจะมีบางครั้งที่แบบ มันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เยอะนะหรือว่าบางทีมันเป็นเรื่องของสมาธิบางทีมันเป็นเรื่องของความเครียดบางทีมันเป็นเรื่องของ สิ่งเร้าต่างๆที่มันเข้ามารบกวนเราเวลาเราแสดงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราอาจจะต้องใช้จินตนาการ ในระดับที่แบบโอ้โหเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆอย่างเงี้ยเขาเล่นกับ green screen เยอะเขาก็จะต้องเหมือนว่าเล่นกับอะไรที่มันแบบ ไม่ได้อยู่ตรงหน้าจริงๆเยอะแล้วต้องใช้จินตนาการเยอะอะไรเงี้ยแล้วบางทีเหมือนว่าพอมันยังไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความเครียดมากกว่า
นึกว่าเขางอแงเพื่อให้เราให้กำลังใจ
ผมก็มีคิดอย่างนั้น
พี่กระชงกันเนี่ย
ที่เคย
แต่
อยากรู้
บทบาทของพี่นี่จะหนักกว่าของพี่นะเพราะมันต้องเจอกับหลาย
ผมว่าหนักคนละแบบหนักคนละแบบอะไรเงี้ยอย่างของผมคือ เราได้เพราะเป็น original หมายถึงว่าในเรื่องผมจะเห็นเขาคนเดียวหมายถึงว่าคนอื่นจะไม่เห็นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราต้องเล่นรับ react หลายอย่างแล้วมันต้องถ่ายแบบมีเข้าแบบไม่มีเข้าแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ต้องเล่นหลายอย่างหมายถึงว่าผมจะเป็นแบบเหมือนในเรื่องจะเป็นตัวโดนจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องไปทำหลายๆอย่าง
โปรโมทเพลงเหรอ
เออโปรโมทเพลงอ่ะ
ปล่อยไปแล้วดู MV ได้ทาง BillkinEntertainment
ใส่ไทยอินนะ
หมายถึงว่ามันเป็นตัวที่แบบซวยไปเจอนั่นเจอนี่อย่างในที่ใน
เออ
trailer อะไรเงี้ยมันก็จะมี ต้องเต้น pole dance อันนี้เหมือนกับต้นฉบับอะไรเงี้ยมีแบบต้องปลอมตัวเข้าไปในบาร์อะไรอย่างเงี้ยมี โหอีกเยอะเลยอ่ะไม่อยากใบ้เลยโดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ยซีน
เออ
action อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมว่ามันมี การเตรียมตัวในเชิง skill หลายอย่างที่แบบมันต้องใช้การเรียนรู้เยอะ แล้วก็ใช้แรงเยอะด้วยอะไรเงี้ยซีน action ซีนอะไรเงี้ยบางทีก็แบบโอ้โหเหนื่อยต้องวิ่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 งเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อันนี้จะเป็นความยากของผมความยากของพีพีเขาก็นั่นแหละพอเป็นผีเขาต้องเล่นกับอะไรที่มันไม่มีจริงเยอะอะไรเงี้ย
แล้วเวลาโรแมนติกยังไง
อะไรนะฮะ
ซีนโรแมนติกยังไง
ไม่ยากนะไม่ยาก
โอ้เชี่ยวชาญ
ฮะ
เชี่ยวชาญ
ไม่พอมันคุ้นเคยกันไงหมายถึงว่า
อ๋อ
อย่างโอ้โหซองแดงอย่างแฟนรักอย่างเงี้ยมันผ่านมาหมายถึงว่า
ฮัลโหล
เราเล่นหมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบเราคุ้นเคยกันเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราสบาย
ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ
เออ
อ่ะตอบเอง
เธอตอบสิซีโรแมนติกมันก็แบบมันต้อง
ความเลย
เออ
เป็นเธอตอบอยู่แล้วไง
ในเรื่องผมไม่ได้ชอบแบบโรแมนติกอะไรพี่มีแต่เขามันแจ๊ะผมนะ
เอออะยังไงอะคะ
ก็เขาอยากแต่งงานกับหนูไง
อ๋อ
เพราะว่าผมซวยไง ในเรื่องนี่ในเรื่อง
ในเรื่อง
ในเรื่อง
อุ๊ยแต่ว่าที่พี่พีเรียกกินว่าอะไรนะในเรื่องสามีใช่ไหม
คุณสามี
คุณสามี
เออ
เนี่ย
โธ่
โซเชียลทำลายแตกไว้นะตอนนี้
ก็มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบท original ครับก็คือแบบว่าเหมือนเขาจะเรียกว่าคุณสามีเพราะว่าเหมือนพอเราแต่งงานกันปุ๊บเขาก็เป็นสามีของหนู
เออ
ตอนแรกที่เราต้องมองหน้าเขาแล้วเรียกคำเนี้ย
คุณสามี
เออ
มันต้อง feeling ไหน
ยังเออนึกไม่ออกชอบเสียงไหน
พี่ลองเรียกพี่คุณสามีลอง
เอ๊ะ
ไม่ได้
เอ๊ะ
ไม่ใช่มันจะได้แบบผมจะได้แบบ
ไม่ได้
เอ๊ะ
เหรอคะคุณสามี
เออ
อย่างนี้
อ่ะตามพี่แล้วเดี๋ยว
มา
คุณสามี
ไม่ได้กิน
ไม่ได้เหรอ
อ่ะแล้ว กี้ไม่มีเรียกตอบ
อะไรนะครับ
กี้ไม่มีเรียกตอบ
ไม่มีเพราะในเรื่องผมจะเป็นขัดขืนไงแบบผมจะแบบโอ้ยอย่ามายุ่งนะเพราะจริงๆแล้วในเรื่องในช่วงแรกอ่ะอันนี้ก็จะมีความคล้ายๆกับ
เออ
original นะหมายถึงว่ามันจะมีความ ตัวละครผมอ่ะมันก็จะมีการเรียนรู้ไปตลอดทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในช่วงต้นอ่ะมันจะมีความแบบชายแท้มากๆแล้วมันก็จะมีความเหยียดเพศอยู่ด้วยเบาๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเฮ้ยอย่ามายุ่งนะไอ้ผีแบบฉันจะมาแต่งงานกันได้ไงแค่ผู้ชายอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยอย่ามายุ่งนะ ไอ้ผีนะ
การบูลลี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
ไม่ได้บูลลี่ก็เห็นว่าแสดงดีอยากเล่นตามบ้
ไม่ได้
เอ เขาจะเลียนแบบพระเอกพันล้านไง
ได้เลย
เออจะได้เรียนรู้ไงเป็นรุ่นน้องอ่ะก็ต้องศึกษางานไง
ไหว้สิไหว้
โอ้
ไหว้สิจะมาเรียนรู้ว่าไหว้สิเคารพ
พี่หวานเจี๊ยบ
เรียกแล้ว
พี่หวันเจี๊ยบไม่ว่าพี่หวันเจี๊ยบเป็น mentor อยู่
อ่ะ
พี่หาบัตรคอนเสิร์ตมาเรื่องคอนเสิร์ตพี่หน่อย
เรื่องคอนเสิร์ตมา
อ่า
คอนเสิร์ต
เรียบร้อยแล้วบัตร
ก็ขายหมดแล้วโซเอาเรียบร้อยก็ดีใจมากๆคือพี่กับทีมเนี่ยก็คือนั่งลุ้นกันว่าแบบเฮ้ยบัตรจะหมดไหมจะหมดไหมเหมือนที่พี่บอกแล้วแบบก็เครียดเหมือนกันนะผมพอบัตรหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแฟนให้การ support แบบดีมากๆไม่ว่าจะเป็นบัตรคอนเสิร์ตไม่ว่าจะแท่งไฟที่เราทำออกมาครับผมก็ดีใจมากๆตอนนี้ก็ซ้อมไปได้ประมาณโห70%แล้วครับซ้อมทุกวันเลยแบบทุกวันนี้ก็คือซ้อมประมาณแบบวันละ
ครึ่งชั่วโมง
เหรอ
พักวันละครึ่งชั่วโมง
เออ
ซ้อมวันละ10 ชั่วโมงนะจ๊ะ
จ้ะ
แล้วคุณบิวกิ้นต้องซ้อมไหมคะ
อะไรนะฮะ
ต้องมาซ้อมด้วยไหมคะ
คุณบิวกิ้นต้องซ้อมไหมคะ
คอนเสิร์ตพีพีผมซ้อมอะไรล่ะพี่
แต่พี่ให้สัมภาษณ์ข้างก่อนบอกว่าคอนเสิร์ตอันนี้กิ้น support แบบว่าไม่คิดว่าเออกิ้นจะมาเบอร์
เออ
หมายถึงเบอร์ไหนครับ
แบบเขา support เต็มบอกกิ้น support เต็มที่ไม่คิดว่ากิ้นจะ support ได้ขนาด
ผม support เขาทุกทางทุกเรื่องอยู่แล้ว
ให้เราเข้าไปบ้าง
อะไร support ยังไงเขาบ้าง
บอกไม่ได้หรอก
โอ้
เราลองโม้มาให้คนอื่นได้ฟังหน่อยสิ
นะ
support ยังไง
ผมอยู่ลอนดอนนี่ผมยัง support เขาเลย
ไหนเรื่องอะไร
ยังแบกของอะไรมาให้เขาเลยเนี่ย
มีของฝากแล้ว
ของฝากแล้ว
ของฝากคือเขาอะฝากผมเอากลับมา ไม่ใช่ผมซื้อของฝากเขา
แล้วแบ่งกลับมาให้
ของฝากเอากลับมาให้ด้วยนะ
ก็ร้านอยู่ที่นู่นพอดีอ่ะ
อะไรแบบนี้แต่ก็ support กันอยู่ตลอดให้กำลังใจแบบถามเลยอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วแต่ไม่รู้ว่าก็อุ่นใจอยู่แล้วเพราะว่าทีมงานพี่เบลหรือว่าทุกคนทีมงานเราก็ผมเชื่อมือทุกคนที่แบบดูแลเขาอยู่แล้ว
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือเปล่าคะ
ถูกเครื่องบินเลยเหรอ
ช่วงนั้นที่ไทยไหม
บินพรุ่งนี้ไทยหรือไหมคะ
ช่วงนั้นเหรอครับจริงๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงเรียนครับเป็นช่วงเรียน
เรียนที่ไทย
และช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียนเหมือนกัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่จริงๆวันนี้ก็
ก็เรียนนะ
เรียน
เออ
อะไรนะฮะ
ตรงเวลาหรือยัง
เขาส่งแล้วเขาบอกว่าไม่แอปพู เราก็ใช้โควต้าไป
เออ
นิดหน่อยแต่ว่าเราเน้นทำงานเราทำงานเราอ่านเลคเชอร์ล่วงหน้าเราทำงานล่วงหน้าไว้
เออว่าจะบินมาดู
ผมเป็นช่วงเรียนของผม
บินมาให้กำลังใจ
การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
โอ้
เราทุกคนต้องให้กำลังใจ
แต่เขาต้องการกำลังใจนะพี่
ผมให้กำลังใจเขาทุกทางที่ผมทำได้
เวลาเขาเรียนเนี่ยกำลังใจไง
มันขอแน่นๆยังไง
อะไรนะฮะ
อ่า อ่า request
คุณสามีพี่ลองเรียกให้ดู
ไม่ใช่
อ๋อกอดให้กำลังใจอยู่แล้ว
เจี๊ยบ
แบบไม่เห็นด้วยนะว่าใครพูดอ่ะ
มันคนเยอะไง
ทำไมอ่ะคนเยอะแล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่หลับตาให้
พี่ไม่เห็นตา
อ่า
ไม่เห็นจริง
ไม่เห็นจริงๆ
พี่แจ๊คบอกพี่แจ๊คไม่ทัน
แต่ถ่ายไว้เฉยๆ
พี่กี้พี่แจ๊คไม่ทันพี่แจ๊คไม่ทัน
คุณแกไม่ทันเหรอ
เนี่ยพี่แจ๊คอะไม่น่าพลาดเลย ก็เหมือนคอนเสิร์ตหนูแหละ ที่พี่ไม่ควรจะพลาดเห็นมาวินาทีเดียวเนี่ยเวลามันผ่านไปเร็วมาก
จะมีซีนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เขาบอกเขาติดเรียนไง
เอา
ผมติดเรียน
พี่
เราไม่ offer หรอพี่
นะ
เราต้องแบบว่า
เอาอะไรมาล่อคนเขา
รักกันจริงเขาก็ต้องมาแหละพี่
คิดดูอีกที
โอ้โห
โอเคค่ะ ให้ฝาก
ไม่ฝาก
ซองแดง20 มีนา
ได้ครับ
ย้ำอีกรอบ
ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ซองแดงแต่งผีนะครับผมเป็นเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราเล่นด้วยกันแล้วก็
เป็นเรื่องแรกของพีพีด้วย
ของพี่ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นคู่กันด้วยยังไงก็ฝากด้วยนะครับที่โรงภาพยนตร์วันที่ 20 มีนานี้ครับ ฝากเพลงอ่ะ
ฝากเพลงก็ เพลงฉันเหรอ
เอาเพลงตัวโดนก่อน
อ๋อเพลงตัวโดนนะผมเพิ่งปล่อยเพลงไปนะฝากด้วยนะทุกคนนะเพลงตัวโดนนะคนที่ปล่อยมีไปแล้วนะทาง YouTube Channel BillkinEntertainment นะแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งช่องทางเลยนะครับ
แล้วก็ใน teaser ที่ปล่อยไปก็จะมีเพลงอีกเพลงหนึ่งด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีเพลงอีกหลายๆเพลงที่จะปล่อยตามมาเรื่อย
อัลบั้มเลยนะ
เบาๆเบาๆ
ก็จะเป็นเพลงซองแดง
ซองแดงซองแดง
ซองแดง แต่งพี่ ต้องให้พี่เจนนี่ร้อง
โอเค
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่กิน
ขอบคุณครับคุณสามีขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณสามี
ไม่ใช่ ไม่ได้
สามีใคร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 
คุณสามีพี่อ่ะ นี่ไงสามีพี่อ่ะ
ไม่ได้
บิวกิ้นต้องเลือกว่าพี่บอกเป็นสามี
อ๋อ
อ่ะ ระหว่าง insert ซองแดงมาแล้ว
บิวกิ้นซองแดง
ซองแดง
ซองแดงซองแดง
เอ อมาแล้วเดี๋ยวยิงแล้วยิงใช่